วันนี้มาอยู่ที่ชิคาโกนะครับ จริงๆ เป็นเมืองที่แบบไม่ค่อยได้คิดตั้งใจจะมาเลยแต่ว่าเผอิญมีงานวิ่งมาราธอนนะฮะก็เลยได้มา เอ่อไม่ได้ไปชิคาโกมาสิบกว่าปีแล้วรู้สึกว่าเป็นเมืองที่มีเสน่ห์มากนะครับ ตัว downtown ชิคาโกเนี่ยค่อนข้าง เอ่อเวลาไปเดินรู้สึกปลอดภัยกว่าที่อื่นนะ เทียบกับเมืองใหญ่นิวยอร์กหรืออะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็สะอาดสะอ้านกว่านะครับแล้วก็มี มีเรื่องที่ที่น่าสนใจมากนะฮะเดี๋ยวไปติดตามในคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชิคาโกนะครับ ผมมางานวิ่ง Chicago Marathon สองพันยี่สิบสอง หลังจากเลื่อนจัดงานกันมาหลายรอบเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ครั้งสุดท้ายที่ผมวิ่ง Full Marathon ระยะ สี่สิบสอง กิโลนิดๆเนี่ยนี่เบอร์ลินเลยนะฮะ สองพันสิบเก้า เลยนะครับ ครั้งนั้นเนี่ยผมวิ่งได้ สาม ชั่วโมง ห้าสิบเจ็ด นาทีนะครับ เป็น sub four ครั้งแรกมาครอบครองได้อย่างภาคภูมิใจมากจริงๆ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยไม่เป็นแบบครั้งนั้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าอ่อนซ้อมมากๆนะครับ แล้วก็โอ้โหก่อนมาวิ่งเนี่ยวิ่งไกลสุดแค่ สิบ กิโลเองนะฮะ แล้วผมเองก็ต้องบอกว่าโอ้โหชะล่าใจมากนะฮะ ผลลัพธ์ก็คือเละครับ ระยะก็ตามตามที่เห็นนะฮะ ตะคงตะคริวมาเพียบนะฮะ ทุกครั้งที่ผมออกวิ่งระหว่างวิ่งและหลังวิ่งเสร็จเนี่ยผมจะได้ทบทวนตัวเองเสมอนะครับ ปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ผมได้บทเรียนจากการวิ่งมาราธอนเยอะมาก ทุกการวิ่งมาราธอนที่เป็นลักษณะการวิ่งแบบ Full Marathon แบบนี้เนี่ยให้บทเรียนกับผมเยอะจริงๆนะครับ ข้อแรกก็คือว่าอย่ามั่นใจตัวเองเกินไปนะฮะ ทุกอย่างในชีวิตถ้าไม่ทำอย่างสม่ำเสมอก็ไม่มีทางทำได้ดีนะฮะ ช่วงโควิดเป็นช่วงเวลาที่อยู่บ้านเยอะนะฮะ ไม่ค่อยได้ออกไปไหน แล้วก็เครียดด้วยนะฮะ การออกกำลังกายก็ยังทำอยู่นะครับ แต่ว่าเบากว่าสมัยก่อนเยอะมาก เรียกว่าไม่เคยวิ่งเกินครั้งละสิบกิโลเลยนะฮะ ยิ่งครึ่งปีที่ผ่านมาเดินทางเยอะมากนะครับ ยุ่งมากๆ ไอ้เรื่องวิ่งยาวๆเนี่ยลืมไปได้เลยนะฮะ แล้วก็น้ำหนักตัวก็เยอะกว่าตอนไปวิ่งที่เบอร์ลินเยอะนะครับ ข้อที่สองคือกำลังใจสำคัญเป็นอย่างมากนะฮะ เวลาเราไปวิ่งพวกนี้เนี่ยในในในวิดีโอเราก็เห็นนะกองเชียร์จะมีป้ายเยอะมากนะครับ คือจะบอกว่าที่ชิคาโกเนี่ยเป็นอีเวนต์ระดับเมืองเลยก็คือในวันอาทิตย์ที่มีการแข่งชิคาโกมาราธอนเนี่ยนะฮะคนก็จะออกมา มากันแบบเป็นล้านคนนะบางปีนะฮะวันที่อากาศดีๆมาเป็นล้านคนมาเชียร์นะฮะเขาจะมีป้ายเชียร์พวกเราอ่ะนะฮะ remember you paid for this แปลว่าแบบเฮ้ยคุณจ่ายตังค์มานะไอ้ที่มาวิ่งเนี่ยนะอย่าอย่าบ่นอย่าบ่นนะฮะเอ่ออย่าลืมว่าทรมานใช่ไหมแต่ว่าจ่ายตังค์มาเองนะฮะหรือว่า let me call you an Uber นะฮะก็เป็นป้ายตลกตลกประมาณว่าเอ้ยไม่ไหวแล้วใช่ปะมามาวิ่งมาแตะป้ายนี้มาเดี๋ยวเรียก Uber ให้นะฮะจริงๆมันจะมีอันหนึ่งที่ผมชอบมากจะเห็นตลอดทางเลยเป็นป้ายเห็ดครับเห็ดเหมือนเห็ดของมาริโอครับ อย่างนั้นเลยแล้วก็ เราก็จะเอามือไปแตะไอเห็ดเนี่ยเหมือนเพิ่มพลังให้นะครับเรื่องที่สามก็คือว่าการวิ่งมาราธอนเนี่ยเป็น mental practice ไม่ใช่ physical practice เพียงอย่างเดียวนะฮะคือเราอาจจะเข้าใจว่าการวิ่งมาราธอนเป็นการออกกำลังกายนะคือใช้กำลังแบบเป็นการใช้สมรรถนะร่างกายแต่จริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นการใช้สมรรถนะของจิตใจด้วยนะครับเพราะว่าเสียงในหัวเราเนี่ยมันจะชอบบอกว่าเฮ้ยเลิกเถอะเลิกเถอะประมาณนี้นะฮะจะวิ่งไปถึงไหนหยุดหยุดได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะออกจากการแข่งขันได้แล้วนะครับความสำคัญของเรื่องนี้ก็คือว่าเมื่อมันเป็น mental practice เนี่ยนะฮะแล้วเราใช้มาราธอนเป็นเครื่องมือในการทำ mental practice เนี่ยเอ่อแล้วเราวิ่งจนจบกัดฟันวิ่งจนจบเนี่ยนะครับทั้งทั้งที่ตะคริวก็กินเนี่ยนะฮะอยากจะเรียก Uber กลับบ้านแบบตามป้ายนั้นมากเลยเนี่ยแต่เราเอามันจนจบได้เนี่ยไอ้ mental practice อันนี้เนี่ยจะถูกนำไปใช้ทีหลังในงานที่ยากกว่านี้ นะครับในงานที่ยากกว่านี้เรื่องอื่นก็สามารถใช้ได้นะครับและสุดท้ายการวิ่งมาราธอนช่วยตอกย้ำความเชื่อของผมที่ว่าขอให้แน่ใจว่าวิ่งไปถูกทางจะยากแค่ไหน เอาเท้าข้างหนึ่งไปข้างหน้าเท้าอีกข้างหนึ่งจะช้าจะเร็วเดี๋ยวก็ถึงเส้นชัยนะครับแนวคิดนี้ใช้ได้กับทุกเรื่องจริงๆนะครับเราพบกันในคลิปหน้าที่นิวยอร์กซิตี้นะครับสวัสดีครับ